พระพุทธองค์ก็ตรัสสอนให้พินิจพิจารณาเวทนาก็คือความรู้สึกเป็นสุขความรู้สึกเป็นทุกข์หรือความรู้สึกที่เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขทั้งทางกายทางใจซึ่งเวทนาเนี่ยก็มีเวทนาที่มีอามิสก็คือมีกิเลสเป็นเครื่องล่อเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั่นแหละมีอารมณ์ที่ประกอบไปด้วยกิเลสเป็นเครื่องล่อให้บังเกิดขึ้นมาตาไปเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจนึกคิดก็ก่อให้เกิดกิเลสขึ้นมาเกิดความสุขเกิดความทุกข์หรือเกิดกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขทางกายทางใจและก็เป็นกิเลสที่เป็นนิรามิตก็คือไม่มีอารมณ์ประกอบด้วยกิเลสเป็นเครื่องล่อให้บังเกิดขึ้นอย่างเช่นรู้ว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นสิ่งที่เกิดดับได้พอพิจารณาเห็นก็เกิดความสุขก็เป็นความสุขที่เป็นปิติสุขก็ติดอยู่ในปิติสุขปิติสุขนี้ก็เป็นธรรมะในจิตก็ก่อให้เกิดกามเกิดราคะอีกถึงแม้จะไม่มีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เพราะเห็นความไม่เที่ยงหรือเวลาที่เห็นความไม่เที่ยงเวลาปฏิบัติไปก็อยากที่จะหลุดพ้นนี่แหละเรียกว่าโทมนัสความอยากหลุดพ้นหรืออยากที่จะเข้าใจธรรมหรืออยากที่จะบรรลุเหมือนท่านอื่นๆหรือบรรลุเหมือนพระอริยะทั้งหลายก็จะติดอยู่ในโทมนัสคือความอยากหลุดพ้นความอยากเข้าถึงธรรมเป็นสภาวะโทมนัสที่เป็นส่วนที่เป็นเนกขมมะก็จะติดอยู่ตรงนี้ก็ให้พิจารณาให้เห็นว่านี่คือส่วนของเวทนาและพระพุทธองค์ก็ตรัสสอนในเรื่องของการพิจารณาจิตเข้าไปอีกพอเกิดเวทนาที่ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นอามิสมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นตัวก่อให้เกิดเวทนาขึ้นมาไอตัวเวทนาสุขก็จะก่อให้เกิดราคะไอตัวเวทนาทุกข์นี่จะก่อให้เกิดปฏิฆะไอตัวเวทนากลางๆไม่สุขไม่ทุกข์ก่อให้เกิดโมหะราคะโทสะโมหะมันก็จะเป็นกิเลสเข้ามาอยู่ในจิตเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ก็ตรัสสอนให้พิจารณาจิตก็คือจะได้รู้ว่าจิตเนี่ยมีราคะมีโทสะมีโมหะก็ให้รู้เพราะเวทนามันปรุงเวทนาสุขทุกข์เนี่ยมันก็จะปรุงให้จิตเนี่ยมีราคะโทสะหรือมีโมหะเมื่อปฏิบัติไปแล้วสงบจิตแล้วจิตปราศจากราคะโทสะโมหะถ้าไม่มีปราศจากก็ให้รู้หรือจิตที่ฟุ้งซ่านหรือจิตที่หดหู่อย่างไรก็ให้รู้จิตได้สมาธิที่เป็นใหญ่หรือจิตที่ไม่ได้สมาธิเป็นจิตที่คับแคบวันนี้เข้าสมาธิไม่ได้ก็รู้ว่าเข้าสมาธิไม่ได้จิตที่ยิ่งหรือไม่ยิ่งก็ให้รู้หรือจิตที่เป็นสมาธิหรือไม่เป็นสมาธิก็ให้รู้จิตที่หลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้นก็ให้รู้อย่างเช่นเราปฏิบัติอยู่ในศีลจิตก็หลุดพ้นจากอกุศลมูลก็ให้รู้ว่าหลุดพ้นจากอกุศลมูลเป็นเบื้องต้นไม่ใช่ว่าต้องหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายหรือหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์หมายถึงหลุดพ้นแต่ละระดับก็ให้รู้ก็คือการกำหนดทำความรู้จิตให้เข้าใจว่าจิตเนี่ยมีราคะโทสะโมหะก็ให้รู้จิตปราศจากราคะโทสะโมหะก็ให้รู้เป้าหมายคือแบบนี้ราคะโทสะโมหะมันเป็นกองกิเลสกองใหญ่สภาวะของจิตได้สมาธิไม่ได้สมาธิก็อยู่เนี่ยพอปราศจากก็จะเป็นจิตที่เป็นสมาธิก็กำหนดให้รู้ก็เวทนาเนี่ยจะปรุงให้เกิดราคะโทสะโมหะที่เข้ามาอยู่ในจิต